บ่ทันนั่นลูก
เบิ่ง Daddy กำลังเตรียมน้ำมันอยู่นะคะ
เตรียมน้ำมันครับผม
กำลังเช็คน้ำมันอยู่ว่าฮ้อนพอบ่
ยังอยู่
บ่ทัน
150 กว่า บ่ทันได้
บ่ทันฮอด
ธรรมดาต้อง
เอากี่องศา
180
น้ำมันร้อนแล้วจ้า เบิ่งพี่น้อง เอาหนังหมูแห้งใส่เลยจ้า รอกี่นาที โอ้ พองแล้ว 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 แป๊บเดียวเลยค่ะ น้ำมันฮ้อนได้ที่นี่คือแป๊บเดียวพองเลย โอ้ ฮ้อน ปอแปะปอแปะเลยบัดนี้
ต้องพยายามจ้ะ
ฮะ
ลงให้มันทั่ว หมู่ก็สั่งเฮ็ด
ป๊าด สิ้นแหม
กินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บแล้วลูก
พุ้นน่ะ เสียงแตกนะ
มันกรอบนะฮะ
ซิม
มาซิม
ยับออกไปเลย
ฟังเสียง กรอบ
กรอบแต่ว่าแข็ง กรอบแต่ว่าแข็ง แข้วนี่ก็มันสิหลุดแล้ว แล้วมัน
แข้วสิหลุด
จะกัดได้นะ
ปกติแข้วเราสิร่อนแล้ว แต่ว่าเรากัดได้ เพราะว่ามันกรอบ
กรอบอร่อย
อร่อยมาก แคบหมูใหม่ๆ สดๆ เดี๋ยวแม่หน่อยจะซิมให้เบิ่งได้ไหมนะ นี่ชิ้นอย่างใหญ่เลย กรอบ สดใหม่